สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันอีกคลิปหนึ่ง วันนี้จะให้ดู พระ ของ เอ่อภูเขาพนมเพลิงนะครับ พระร่วงนั่งภูเขาพนมเพลิงนะครับมีทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับว่าที่ผมเก็บนั้น เก่าจริงไหม นะครับแล้วก็ถึงยุคไหม ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับ ดูนะ พระร่วงนั่ง หน้าตะกวน กุเขาพนมเพลิงนะครับ ระเบิด ตรงนี้ระเบิดมากเลยนะครับอันนี้ได้มาแบบนี้อันนี้ก็ผุก่อน นะครับด้านหลัง นะครับ นี่ด้านหลัง ครับองค์ซ้ายนี่ ผุอันนี้ผุอันนี้ระเบิดนะครับ อ่ะ ดูคู่นี้ครับ อันนี้ก็ผมเอาขี้ผึ้ง ถูนะครับเอาอันนี้ไม่ได้ล้างอะไรแต่อันนี้ก็ผุ เนี่ยฮะ พระร่วงนั่ง หน้าตะกวนภูเขาพนมเพลิงครับ นี่ด้านหลัง นะครับสวยฮะ หน้าตายัง หูตากระพริบอยู่อ่ะทีนี้มาดู ที่ได้มานี่ก็หลายองค์แต่มีอยู่ คู่เนี้ยครับที่ไม่ระเบิด น่าจะอยู่ทางด้านบน นะครับ องค์เนี้ย ดูฮะ อันเนี้ยไม่ระเบิดสวยไม่ผุไม่กร่อนเลยหน้าตา สวยครับเนี่ยคู่เนี้ยนะ นะครับแต่อันนี้เห็นระเบิดแต่อันนี้ยังนะครับนิ้ว เป็นริ้วๆเลยฮะ นะครับ เท้า พระร่วงนั่ง หน้าตะกวนนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังเป็นหลังลายผ้าสวยนะฮะอันเนี้ย ผมใช้ น้ำมันจันทร์กับขี้ผึ้งฉโลมไว้นะครับคู่นี้ สวยมาก นะครับก็อันนี้ก็จะเอา เอ่อไปเลี่ยม เอาขึ้นของคอนะครับ มาดูอีกพิมพ์นึงครับอันนี้พิมพ์เล็กกว่าเมื่อกี้นี้ระเบิดเลยทั้งคู่นะครับ หน้าคล้ายกัน กับพิมพ์เมื่อกี้แต่องค์นี้จะเล็ก เห็นไหมฮะเล็กกว่ากันนะครับ อันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับครับ อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ได้มาอย่างนี้เองนะครับ เนื้อจะระเบิดทั้งสององค์ เนื้อพุนเลย นะครับว่าที่ผมสะสมรวบรวมไว้นี่เก่าจริงไหม นะครับเนี่ยฮะ เขาเก็บไว้ในลังนะครับลังไม้นะครับเนี่ยที่ ที่ผมไปได้มานะ เขายกลังไม้มาให้ผมดูเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ เป็นเนื้อชินอันนี้ดูเนื้อดินกันบ้าง อันนี้เนื้อดินนะฮะ เนื้อดินเผาเบามาก เหมือนเปลือกไม้เลยนะครับเนี่ย ดูด้านหลังนะ คราบกุ ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเนื้ออย่างเงี้ย ผมดูแล้ว แต่ไม่ใช่เซียนพระนะผมดูแล้ว โอ้มันน่าจะถึงยุคอะ ถ้าทำถ้าเป็นพระใหม่ๆสี่สิบห้าสิบปีทำเนื้ออย่างนี้ผมว่ามันทำยากนะ ผมว่าทำไม่ได้ เนี่ย ถูกกันนะกระทบกันก้องแก้งก้องแก้งเลยครับ บางครั้งก็ร่วงนะหลุดมือเหมือนกันดูไปดูมาแต่ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยดู สวยครับหูตากระพริบ สององค์นี้ก็ไม่เท่ากันเห็นไหม อันนี้ลงรักติดทองนะครับนี่ทองครับ เหลืองๆเนี่ย นะครับมีทองนะครับ แทบจะหลุดหมดแล้ว อันนี้ลงรัก แต่ไม่ได้ติดทองนะครับ ไม่ใช่เนื้อดำนะฮะอันนี้ลงรักครับ ลงรักดำ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยจะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อแบบนี้ฮะเนื้ออิฐนี่แหละ เนื้อดินแต่เนี่ย ลงรักรักเก่ามากนะครับสีดำ รักดำนะครับดูคู่นี้ครับ จะเห็นว่าผมได้พระมานี่ไม่ใช่ได้มาทีละองค์สององค์ผม เอ่อ ได้มา ได้มา พอสมควรนะครับเพราะผมเวลาซื้อ บูชามาก็แบบเหมาเหมาด้วยนะครับเพราะเขาเก็บไว้ โดยเฉพาะบ้านบ้านนี้เขา เขาไม่ได้ไปขายนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ นะครับรุ่นหลานเล่าให้ผมฟังนั้นแล้วรุ่นพ่อก็ไม่ขาย มาจนรุ่นหลานนะครับ เนี่ยครับ ถ้า ถ้าของใหม่มันไม่ใช่เนื้อเนี่ยครับอันนี้แห้งแล้วเบามากเบาเป็นเปลือกไม้เลยนะครับ เนี่ย ทบกันดังก้องแก้งก้องแก้งเลยครับ นะฮะ หูตากระพริบสวยครับพิมพ์นี้โดยเฉพาะพิมพ์นี้เห็นไหมเออเขาจะมี พวก เนี่ยฮะ เขาเรียกแร่ทองคำนะครับเขาจะมีทองมีเงิน นี่อันนี้อันนี้อันนี้เงินฮะ เนี่ยองค์นี้ เขาจะเป็นเศษเขาจะ เนื้อดินเนี่ย ส่วนมากเขาจะมีทองเนื้อชินก็มีนะ นะครับที่ผมดูฮะเขาจะเอา เอ่อแร่ แร่เงินแร่ทองใส่ไปด้วยนะครับ ให้ดูอีกคู่หนึ่งครับ เนี่ยฮะ สวยฮะหูตากระพริบ พิมพ์นี้สวยมากนะครับ เขาเรียกว่า พระร่วง นั่ง พิมพ์หน้าตะกวน หน้านี่อิ่มเอิบนะครับ สวยนิ้วเห็นไหม คนโบราณโบราณเนี่ยเขาเขาเขามีความละเอียดฮะนิ้วเท้านิ้วมือเห็นไหมเนี่ยฮะ เป็นพระพุทธรูป เนี่ยครับเนี่ยมือเหมือนพระพุทธรูปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นแบบพระพุทธรูปนะครับ นะครับแต่เป็นเนื้อดินนะครับ ชื่อว่า พระร่วงนั่ง หน้าตะกวน กุพนมเพลิงนะครับ สวยครับ ดูด้านหลัง นะครับมีละ ลาย ลายนิ้วมือ หรือลายมือเลยนะครับ ตอนที่เขาทำไม่ทราบว่าทำไงทำไมถึงมีลายมือเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นะฮะเนื้อ อันนี้ก็เนื้อบินหายไปหน่อย แต่เนี่ยคาบกุเข้าไปอยู่ในซอกเลยนะครับ พิมพ์นี้สวยมากๆนะครับ น่าใช้นะฮะ เล็บ เล็บมือเล็บเท้าขององค์ท่าน เห็นชัด อ่าก็ดูกันนะครับ แล้วโทรมาพูดมาคุยกันครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็ จะขึ้น อยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับ